สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีออกจากช่องเมมนะครับ ของ ที เอ็ม แปดหนึ่งหนึ่งแปด เป็นตัวนี้นะครับ mini mobile นะครับตัวนี้ เล็กกระทัดรัดเสียงดีนะครับตัวนี้รองรับย่านดำแล้วก็ย่านแดงนะครับตัวนี้มีสองสีนะครับสีดำแล้วก็สีแดงด้วยนะครับตัวนี้ ทั้งสองสีก็รองรับดำแดงเหมือนกันนะครับ วิธีออกจากช่องเมมนะครับมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกัน เปิดเครื่องนะครับกดตัว power ตัวนี้กดแช่ไว้นะครับให้มันขึ้น welcome แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับตัวนี้นี่ครับ ปล่อยมือนะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะขึ้น ตัว memory นะครับก็คือศูนย์เจ็ดเก้าก็คือช่องเจ็ดสิบเก้านะครับก็คือหนึ่งหกศูนย์ก็คือช่องหนึ่งร้อยหกสิบอันนี้เป็นช่องแดงนะครับช่องแดงนะครับอ่าเขาจะอ่าอ่าบันทึกมาให้เราเรียบร้อยนะครับอ่าบันทึกมาให้เราเรียบร้อยหนึ่งถึงหกสิบช่องนะครับอ่าวิธีเราถ่ายเลื่อนก็ปรับอันนี้เอาครับเนี่ยครับปรับอันนี้เอาก็ได้นะครับนี่ครับ หรือจะปรับที่ไมค์ก็ได้นะครับนี่ครับ หรือจะปรับที่ไมค์ก็ได้เวลาเลือกนะครับนี่ up down ขึ้นลง อ่านี่ครับทีนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยน ใส่ความถี่ใหม่นะครับสมมติว่าเราจะเอา ใส่เอาย่านดำเข้ามาใส่นะครับก็ออกจากช่องเมมให้ทำแบบนี้นะครับให้ท่านกด V ทับ M เนี่ยครับกดไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นอ่าเป็นช่อง วี เอฟ โอ ท่านก็กดความถี่ได้เลยนะครับอ่าหนึ่งหกแปดนะครับอ่าผมสมมุตินะครับหนึ่ง หกแปด อ่าสี่เจ็ดห้านะครับ สี่เจ็ดห้าอ่าเห็นไหมครับกดได้เลยเห็นไหมครับวิธีออกจากช่องเมมนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากนะครับถ้าเราจะกลับคืนช่องเมมนะครับก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ กดตัวนี้นะครับเนี่ยครับหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่ามันจะเป็นอ่าตัว อ่า ซี เอช แบบนี้ก่อนนะครับอ่ามันไม่ให้เลือกสองแบบครับกดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับให้มันเป็นแบบนี้นะครับและให้โชว์ความถี่ด้วยแบบนี้นะครับอ่ามีให้เลือกสองแบบนะครับว่าท่านจะให้มันโชว์อ่า ซี เอช แบบไหนนะครับอ่าถ้าท่านส่วนมากก็จะอ่าชอบแบบนี้กันนะครับมันดูง่ายก็คือช่องแปดสิบเอ็ดแบบนี้นะครับอ่าวิธีอ่าเข้าออกช่องเมมก็แบบนี้นะครับไม่ยากนะช่องล่างก็เหมือนกันครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็เลือกได้เหมือนกันนะครับถ้าท่านจะอ่าเปลี่ยนช่องล่างนะครับก็ให้ท่านกด อ่า เอ บี ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้มันช่อง A มันก็คือเมนใช่ไหมครับตอนนี้มัน standby อยู่ช่อง A ก็คือช่องบน ถ้าท่านจะมาข้างล่างให้ท่านกดตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับมันก็จะมา อ่าทีนี้ท่านก็จะใส่ความถี่ช่องล่างก็ทำเหมือนเดิมครับให้ท่านกด V ทับ M นะครับนี่ครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ท่านก็กดความถี่เลยครับอ่ากดหนึ่งห้าสามอะไรก็ว่าไปหนึ่ง ห้าสามสองศูนย์ศูนย์อะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยครับอ่าง่ายๆนะครับหรือจะสองสี่ห้า สองสี่ห้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์เห็นไหมครับ ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยนะครับวิธีทำ ออกจากช่องเมมมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ